สวัสดีค่ะกินกับน้องเงะ by Norway ตอนนี้ลูกแล้วก็น้องเงะ ทำอันนี้ น้องเงะก็ทำมาเยอะๆกว่าลูก
ค่ะ
อันนี้ลูกทำอันนี้
ค่ะน้องเง็กวางเลยน้องจ๊อบวางเลยทำให้พี่ๆดูสิคะลูก
แล้วก็
โอเคค่ะ วันนี้น้อง ให้น้องฝึกสมาธินะคะ พอหลังจากทำการบ้านเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ1 ทุ่มนะคะ ให้น้องผ่อนคลายนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ น้องก็จะเอานี่ไปจิ้มนะคะเนี่ยตามจุดเนี่ย ฝึกสมาธินะคะ ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ
จะเอาอะไร ไป
เดี๋ยวดูนะคะ ดูน้องจ๊อบเสร็จแล้วเดี๋ยวดูไบลี่นะคะ
แม่
<laughs> อยากอยู่กับน้องค่ะ
บิลลี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวดูน้องเง็กต่อ น้องเง็กสวัสดีค่ะอ่ะน้องเง็ก
สวัสดีค่ะกินกับน้องเอกเบอร์นอยนะคะ
ลูกขอเป็นตรงนี้นี่
วันนี้ ลูกจะมาโชว์ที่ลูกทำนะ
ค่ะน้องเง็กทำถึงไหนแล้วคะ เป็นรูปอะไรคะ
อันนี้ลูกทำด้วยใช่ไหมนี้
เป็นลูก
เอ๊ะเป็นเคโลใช่ไหมลูก
ใช่ มันคือเคโล
จ้ะ
ที่มัน
บิลลี่เรา
มีสภาพ กบ
บิลลี่เรา
ค่ะน้องเง็กลองจิ้มให้พี่ๆดูสิลูก
ดู
บิลลี่เรา
มันดู
นี่ไงแม่กำลังให้ดูนี่ไงคะ
มัน
นี่ไง
ต้องโชว์ตรงนี้นี่มันต้องเขาต้อง
อ๋อต้องจิ้มตรงนั้นก่อนนะคะ
จิ้มมันแบบนี้
แล้วก็มาจิ้มตรงนี้
แล้วก็ มาจิ้มตรงนี้ หรือมันไม่ได้ใส่ จะเอาอะไรไปลี่ โอ้
ไม่ได้แมวครับ
ใบนี่
น้องเง็กทำ
ใบลี่นี่
ดูสิคะ น้องเง็กทำจะเสร็จแล้ว ทำได้เยอะเลยนะคะ น้องเง็ก
คนนี้ลูกกี
ดูน้องเง็ก เนี่ย โอ้โหน้องเจ้าทำได้เยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะ กิจกรรมเลิกเรียนแล้วนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ น้องๆ นี่ค่ะ ทำทุกวันนะคะ ทำทีละนิดละนิดละนิดค่ะ อันนี้ป้าเจ๋าฝากมาให้นะคะ นะคะป้าเจ๋า
เธอรู้ว่าป้าเจ๋วเป็นใครนะ ไม่รู้เหรอ มันคือป้าเจ๋วที่มันอยู่ที่ไทยแลนด์
น้องเง็กบอกสิป้าเจ๋าคือใครคะ
ป้าเจ๋วอยู่ที่ไทยแลนด์กับยาย
ป้า
มันคือที่เหมียวเหมียว
ยายเป็นแม่ ของลูกนะคะ
ค่ะ แล้วป้าเจ๋าล่ะคะ
ป้าเจ๋วเป็นป้าเจ๋วของลูก
ค่ะ ป้าเจ๋าใจดี
กันเดียว
ค่ะ ป้าเจ๋าใจดีไหมคะ
ใจดี
ยายใจดีไหมคะ
ใจดีด้วย
ใจดีมาก ยิ้มหวาน น้องเง็กทำต่อสิลูก
ดูลูกจะเสร็จแล้วแม่
ใกล้เสร็จแล้ว เคโล
ฟรีเจ้าเซเว่นลังเทียค่ะแม่ ก็จะแซ่
ค่ะน้องจ๊อบเสร็จยังคะใกล้แล้วอู้น้องจ๊อบทำได้เยอะไวจังเลยลูก
ลูกเรา
ลูกเราเก่งเลยแหละเพราะลูกทำก่อน
ดูลูกลองทำถึงเลขมันคือมันถูกต้องไม่ใช่มันผิด
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะค่อยๆทำใช่ไหมคะน้องจ๊อบ นี่ค่ะเคโลนะคะ
เทโล ไป มึงแค่ใบนี่ โยนใส่ขาแม่
<laughs> ดูไบลี่สิคะ อยู่กับขาแม่ตลอด จะให้อุ้มค่ะอยากอยู่กับน้อง ดูสิเขาเนี่ยน่ารักจังเลยไบลี่ไบลี่จะอยู่กับพวกเราตลอดเลยนะคะจะอยู่ตรงแถวเนี้ยค่ะ จะอยู่กับแม่จะอยู่กับน้องเขาจะอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ
แต่เราได้พัดลมใหม่
ทำให้เขาดูซิพัดลมไงของพี่นุ่นซื้อมาฝากค่ะให้พี่นุ่นซื้อของมาฝากหน่อยดูซิ
มาจากป้าแจ๋ว ใช่พี่ นุ่น
เปิดให้เขาดูซิลมอู้ดูพัดลมอู้ดูดิคะพัดลมพี่นุ่นซื้อมาฝากแรงมากเลยค่ะ
ใช่แล้วก็มันสบายมาก
สบายมากเลย
มัน ร้อนนิดเดียว
มันเย็น
ลูก มีพลงานด้วย
โอเคค่ะพี่น้องจ๊อบก็อยากจะให้ดูนะคะ
พี่โจ
พี่นุ่นซื้อของมาฝากดูสิอุ้ยเย็นจังเลยน้องเอ็ก
ของลูกกับพี่จ๊อบไม่เหมือนกันนะ
ทำไมล่ะมันแตกต่างกันยังไงคะลูก
อันนี้ก็ของลูก
นั่นไงของพี่จ๊อบไปพี่จ๊อบขอดูหน่อยค่ะ
แล้วลูกคิดจะเสร็จ
มานั่งตรงนี้สิมานั่งตรงนี้สิน้องจ๊อบ นั่งลงค่ะลูก น้องจ๊อบลองดูสิ
ให้ YouTube
ให้ทุกคนดูให้ FC ดูอู้เย็นจังเลยไหนลองเอาใส่หน้าตัวเองสิผมปลิวไหม อู้เย็นไหมคะลูกเย็นเลยเย็นมาก
แต่ลูกอยากูที่ดูไม่
ด ผมของน้องเอ็ก
ดูผมน้องเง็กน้องเง็กไม่เอา
ดูผมลูกหนึ่ง สองสาม
ดูผมน้องเง็กนะคะ เอ๊ชอบใหญ่เลยค่ะของขวัญจากประเทศไทยพี่นุ่นมีอะไรก็นึกถึงน้องนะคะขอบคุณพี่นุ่นด้วยนะคะ
ไม่ดูนะผมลูกเป็นแบบนี้ตอนนี้
ค่ะที่บอกไว้นะคะ คือทำ YouTube ขึ้นมาก็เพื่อจะมาถ่ายทอดการใช้ชีวิตที่ประเทศนอร์เวย์นะคะเราใช้ชีวิตเรายังไงอะไรยังไงก็มาถ่ายทอดให้ดูนะคะบอกเสมอนะคะว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่เรียบง่ายนะคะสบายสบาย
แม่ ว่าไฟจบไม่ดีกับพวกหนูลูกที่โรงเรียน ที่แค่ล้อเล่น
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นน้องจ๊อบครับ ช่วยกดอะไรลูก
ช่วยได้ subscriber
ค่ะแล้วอะไรอีกคะ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe
กด ไลค์กด subscribe
ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดี
น้องเอ็กบ้างน้องเอ็กอ่ะพี่ๆเขาถามด้วยอ่ะเร็วๆลูกอ่ะ
ไม่
โอเคน้องเอ็กทีหลัง
ที่จ๊อบบอกแล้วแต่
โอเคค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามกด
ลูกไม่อยาก บอก
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ดูนะ
เดี๋ยวดูน้องเอ็กนะคะนี่ค่ะโอเคค่ะยังไงไว้เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ดู ดู